ขยี้อนิเมะ ขอเสนอ สัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคสัญญาสามปีตอนที่หนึ่ง หลังจากที่นาวหลานเยียนหลานได้ขึ้นเป็นประมุขน้อยแห่งสำนักม่านเมคา ตัวนางนั้นมีความต้องการเป็นอย่างมากที่จะยกเลิกสัญญามั่นหมายกับตระกูลเสี่ยว ซึ่งสัญญามั่นหมายนี้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยปู่ของนาง กับผู้ใหญ่ ของฝ่ายตระกูลเสี่ยว นางไม่อยากจะต้องแต่งงานกับคนที่นางไม่ได้รัก ไม่อยากจะต้องแต่งงานกับคนที่ไม่มีอนาคต นางก็เลยได้ทำการบุกไปที่ตระกูลเสี่ยวโดยไม่ฟังความของ นาวหลานเจียน โดยในการไปในครั้งนี้ของนางจุดประสงค์เพื่อยกเลิกงานมั่นหมายนางได้นำคนไปด้วยกันสองคน หลิวริ่ง ศิษย์ของกู่เฮิบ แล้วก็ มักกะทายกอย่างเกอเย่ให้เกอเย่นั้นเป็นผู้ใหญ่ในการคุยกับ คนของฝ่ายตระกูลเสี่ยว แน่นอนว่าการไปยกเลิกงานมั่นหมายในตอนนี้เหมือนกับการตบหน้าตระกูลเสี่ยวเป็นในๆโดยนางขอแลกกับยารวบรวมปานยุทธแน่นอนว่ายารวบรวมปานนั้นจะช่วยให้คนที่กินเข้าไปสามารถรวบรวมปานยุทธในขณะฝึกฝนได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่นางเนี่ยหาจุดอ่อนของตระกูลเสี่ยวในตอนนี้ และก็จุดอ่อน ของคนที่นางจะต้องแต่งงานด้วยอย่างเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนเองพอรู้ว่าตัวเองนั้นกำลังเนี่ย ถูกฉีกหน้า แล้วมันคือการเสียศักดิ์ศรี เขาก็เลยบันดาลโทสะ ได้ทำการร่างสัญญาสามปีขึ้นมา สัญญาสามปีนี้ ก็คืออีกสามปีข้างหน้าตัวเขาและนารานเยียนหลานจะไปประลองกัน ที่สำนักม่านเมคา คู่ชนะ จะได้ในสิ่งที่ต้องการ แน่นอนว่าสัญญามันหมายนี้ เกิดขึ้นจากคนสองคน หลังจากเสี่ยวเหยียนที่ได้ทำการนะครับ ร่างสัญญานั้นขึ้นมาแล้ว ตัวเขาก็ได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในการได้เจอกับเยาเฉินอาจารย์ผู้เปรียบเสมือนปิดาแล้วเปลี่ยนอนาคตของเขาไปตลอดกาล จนถึงวันนี้ ครบสัญญาสามปีที่ตัวเขาจะต้องประลองกับนาวหลานเยียนหลานแล้ว เสี่ยวเหยียนได้มาที่สำนักม่านเมคา ตามสัญญานัดหมายโดยทันที เราบรรดาศิษย์ทั้งหลายนั้นพอได้เห็นหน้า นับได้เห็นหน้าร้านเยียนหลานก็มีความรู้สึกว่า ประมุขน้อยของเรานั้นแข็งแกร่งแต่พอดูเซียวเหยียน แต่ละคนมีความคิดต่างกันออกไป บางคน มองเซียวเหยียนว่า มีความดุดัน บางคนมองว่านี่นะหรือ คนที่จะมาเป็นสามีอนาคตของประมุขน้อยของเรา แต่เราบรรดาผู้อาวุโส หรือ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ ปามาจากสมาคมนักปรุงโอสถหรือเจียสิงเทียนจากราชวงศ์ กลับมองเซียวเหยียนว่าเด็กคนนี้ไม่เหมือนกับขยะของตระกูลเซียวที่พวกเขาเคยได้ยินมา มีความดุดันมีความน่าเกรงขามอยู่ในตัว เด็กคนนี้น่าจะ ไม่ใช่ขยะของตระกูลเซียวดังข่าวลือที่เขาได้ยินมาแล้ว ส่วนทางด้านมู่เฉิน จากตระกูลมู่กลับบอกกับนาหลานเจียนว่านาหลานเจียน นี่เนี่ยหรือเด็กที่จะได้เป็นควายเขินนะเป็นลูกเขยนะของท่านข้ามองแล้วเนี่ย บุคลิกภาพด้วยท่าทางองอาจแบบนี้มองยังไงเนี่ยก็ไม่น่าเป็นขยะของตระกูลเซียว แล้วด้วยบุคลิกแบบนี้ข้าพูดได้เลยว่ามีน้อยคนมากที่จะสามารถมีมันได้ด้วยวัยเพียงเท่านี้ นาราเจียนเอง ก็รู้สึกเหมือนว่า มันก็ใช่อย่างที่ทางมู่เฉินเนี่ยพูดมาเพราะบุคลิกของเซียวเหยียนตอนนี้แตกต่างไปจากเดิม ส่วนทางด้านคู่อาวุโส ทั้งหลายของสำนักม่านเมคาไม่ว่าจะเป็น ยุนเหลิงที่เป็นคู่อาวุโสใหญ่ พวกเขาในที่นี้จะเป็นกรรมการในการตัดสินและเป็นพยานในการนับมารองสัญญาสามปีครั้งนี้ด้วย สัญญาสามปี กำลังจะเริ่มขึ้น แน่นอนว่าเซียวเหยียนนั้นไม่อยากฟังคำมารำมาบทเกี่ยวกับ เราบรรดาผู้อาวุโส เขาเนี่ยได้ทำการยกกระบี่ขึ้นมาแล้วก็ตัดบทการพูดของนาวหรันนับทางด้านของยุนเหลิงออกไปทันที เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการปะทะกันยุนเหลิงพอรู้อย่างนั้นครับรู้สึกเหมือนกับว่าไม่พอใจในตัวเซียวเหยียนเป็นอย่างมากที่ไม่ยอมให้เขาเนี่ยได้พูดจบก่อน เซียวเหยียน พูด คำที่ว่าการแข่งขันหรือการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นตายฟ้าลิขิต แล้วก็เริ่มเปิดฉากในการต่อสู้กัน ทั้งคู่ใช้กระบี่ในการย่างเชิงแน่นอนว่านาวรานเยียนหลานอาจจะมีเปรียบนิดหน่อย ในการต่อสู้เพราะเนื่องจากเคล็ดวิชาที่นางเรียนบวกกับธาตุที่นาง มีอยู่ธาตุปานยุทธเป็นธาตุลมความคล่องแคล่วจะเหนือกว่าของเซียวเหยียนในระดับหนึ่ง พอเราบรรดาศิษย์ที่มองเห็นนะการต่อสู้ที่ดุเดือดของทั้งคู่กลับมีความรู้สึกว่าว้าว ท่านประมุขน้อยของเราเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนางสามารถเรียกเคล็ดวิชากระบี่ นะครับที่มีความเรียกเคล็ดวิชากระบี่ได้ถึงห้าเล่ม ขนาด ศิษย์บางคนยังเรียกได้แค่ ไม่กี่เล่มเองแต่นางด้วยอายุเพียงเท่านี้กลับมีพรสวรรค์ถึงขนาดนี้ เสี่ยวเหยียนเองก็ไม่น้อยหน้าสามารถตอบโต้นางหลานเยียนหลานได้อย่างทูสี เหล่าบรรดาผู้อาวุโสทั้งหลายที่กำลังมองดูอยู่นั้น ถึงกับตกตะลึงด้วยความสามารถของเสี่ยวเหยียนในตอนนี้ สามารถเทียบเท่ากับเหล่าบรรดาอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้น แต่พวกเขากลับรู้สึกว่าว้าวเด็กคนนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับใครบางคน แน่นอนไม่ว่าจะเป็นนาวหลานเจียนฟามาเจียซิงเทียน กลับรู้สึกตกใจและคุ้นเคยเป็นอย่างมากแต่มีเพียงคนคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้สึกคุ้นเคยนั่นก็คือ ทางด้านไฮโปตงเพราะไฮโปตงรู้อยู่แล้วว่า เสี่ยวเหยียนนั้นมีศักยภาพแบบไหน เด็กคนนี้เนี่ยเก่งจริงๆนะนาวหลานเจียนได้ทำการวิเคราะห์ด้วยการแข่งขัน แล้วการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในสนาม สามารถคู่คี่กับนาวหลานเยียนหลานได้ถึงระดับนี้ ในจังหวะนั้นนาวหลานเยียนหลานพยายามใช้ความเร็วของนางเพื่อจะทำให้เกิดภาพลวงตาแล้วขังเสี่ยวเหยียนเอาไว้ในวงกลมแต่เสี่ยวเหยียนกลับใช้ การกระทืบเท้า ต่ำเพื่อทำลายนะภาพลวงตาเหล่านั้นออกไปแล้ววิชาแบบนี้มันคล้ายคลึงกับคนที่โผล่ไปในตระกูลโม่แน่นอนว่าเก๋อเย่กลับมีความรู้สึกจำขึ้นมาได้วันนี้เนี่ยมันคล้ายคลึงกัน ส่วนนางหลานเยียนหลานก็เริ่มจะใช้พลังของนางมากขึ้นในการจะรับมือกับ ของเนี่ยกับตัวของเสี่ยวเหยียน ส่วนอีกฟากหนึ่ง ทางด้านหยุนจือหรือหยุนหยุน กลับรู้สึกถึงอะไรบางสิ่งที่มันมีพลังอันมืดดำตัวนางนั้นได้พยายามไล่ตามสิ่งนี้ไปเนื่องจากกลัวว่าเจ้าสิ่งนี้อาจจะเป็นภัยต่อสำนักม่านเมคาก็เป็นได้ ตัดสลับภาพมาเหล่าบรรดาคนของตระกูลใหญ่รวมไปถึง คนจาก ตระกูลนะครับ ที่มีชื่อเสียงก็กำลังดูในการแข่งขันนี้ในจังหวะนั้น กู่เฮอ ราชา นะครับราชันกู่เฮอ ได้มาเยี่ยมเยือนเพื่อมาดูการประลองในครั้งนี้พอดีแล้วก็ได้เข้ามาทักทายเหล่าบรรดาผู้อาวุโส ของตระกูลใหญ่ ในจักรวรรดิเจียนหมา พอกู่เฮอมานั้นทุกคนก็ทำความเคารพนะครับแนะนำตัว กู่เฮอนั้นสะดุดตาที่ว่า ว้าว ท่านคงเป็น ไฮโปตงตอบไฮโปตง กู่เฮอก็ตอบไปเลยว่าไฮโปตงท่านนั้นเป็นเหมือนตำนานข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านมาพอสมควร นะครับแต่ว่าการสนทนานี้กลับไม่ได้อยู่นานมากนักเพราะว่าการประลองในสนามเริ่มเข้มข้นและน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆการประลองครั้งนี้ทั้งคู่เริ่มใช้เคล็ดลับเริ่มนำ ความสามารถที่แท้จริงออกมา ทางตัวของนารานเยียนหลานเองก็นำเกาะ ปานยุทธออกมาใช้ ซึ่งเป็นการบอกว่านางนั้นอยู่ในระดับเซียนเซียวเหยียนเองก็ไม่น้อยหน้าได้นำเกาะปานยุทธของตัวเองออกมาเช่นเดียวกัน เพื่อประลองกับนารานเยียนหลานเหล่าบรรดาผู้อาวุโสเห็นอย่างนั้น ก็ชื่นชมว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆมีพรสวรรค์ตั้งแต่อายุยังน้อยสามารถขึ้นสู่ระดับเซียนได้ตั้งแต่ตอนนี้ แทบจะเทียบเท่าได้กับนารานเยียนหลานแต่กลับมีช่องว่างเล็กๆของทั้งสองคนอยู่ นารานเยียนหลานพอเห็นอย่างนั้น ก็รู้สึกว่าการต่อสู้นี้เนี่ย มันเริ่มจะเข้มข้นขึ้นถึงแม้ว่าเสี่ยวเหยียนจะอยู่ในระดับเซียนแต่ก็ยังพอมีช่องว่างด้วยเคล็ดวิชาหรือการต่อสู้แต่อย่างที่เห็นทั้งคู่นั้นมีผลัดกันลุกและผลัดกันรับ ทางด้านของนารานเยียนหลานก็พูดสบถไปว่าการที่ข้าไปยังตระกูลเสี่ยวข้าไม่รู้สึกเสียใจใดๆทั้งสิ้น เพราะข้านั้นอยากเลือกตัวของสามีด้วยตัวข้าเองแต่เจ้ากลับไม่เข้าใจความ รู้สึกของข้า ที่ข้าเนี่ยต้องการที่จะเลือกคนที่ข้ารักด้วยตัวของข้าเอง เสี่ยวเหยียน เองก็ไม่ได้ตอบอะไรมากนักแต่ตัวเขา บอกไปว่าตัวเขานั้นไม่ได้โกรธแค้นนารานเยียนหลานใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งที่นารานเยียนหลานทำในตระกูลเสี่ยวครั้งนั้น กลับ ไม่ถูกต้อง การต่อสู้ครั้งนี้นารานเยียนหลานพยายามโชว์ศักยภาพของนางออกมาให้มากที่สุด ในการต่อสู้เพื่อจะพิชิตเสี่ยวเหยียนแต่ตัวเสี่ยวเหยียนนั้นไม่ว่าจะเป็นท่าร่างการต่อสู้กับพอจะเหนือกว่านารานเยียนหลานสามารถเตะนารานเยียนหลานให้จมธรณีได้ เหล่าบรรดาผู้อาวุโสก็เริ่มมีความประวัติแล้วว่า นารานเยียนหลานจะสามารถสู้กับเสี่ยวเหยียนคนนี้ได้หรือไม่ นารานเยียนหลานเองตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ทางไอ้นั่นทางตันนะครับเพราะเนื่องจากทักษะของเสี่ยวเหยียนนั้นไม่ว่าจะเป็นความเร็ว หมัดเท้าเข่าศอกกับ พอจะมีเปรียบเหนือกว่านาง ผู้อาวุโสข้างๆได้ถามยุนเหลิงว่า ท่านผู้อาวุโสตอนนี้เนี่ย ท่านเริ่มกังวลหรือไม่ว่านารานเยียนหลานอาจจะ ยุนเหลิงบอกดูไปก่อน แน่นอนพอตอนนี้นารานเยียนหลานถึงกับใช้ท่าไม้ตายที่ตัวนางได้ร่ำเรียนมาเป็นเคล็ดวิชาลับ นะครับอย่างหนึ่ง จะเรียกว่าไม้ตายก็ได้พอเสี่ยวเหยียนเห็นอย่างนั้นเอาสิในเมื่อนารานเยียนหลานอยากจะเปิดศึกเต็มอัตราศึกตัวเขาเองก็พร้อมที่จะเปิดศึกเช่นเดียวกัน เสี่ยวเหยียนนั้น ได้นำนะครับ เม็ดยาเม็ดหนึ่งออกมา เพื่อที่จะกินแล้วเรียกเปลวเพลิงชนิดหนึ่งออกมาเหมือนกัน เปลวเพลิงชนิดนี้ หลายๆคนอาจจะรู้จัก นั่นก็คือ เพลิงสัตว์อสูรสีม่วง ที่เป็นการบ่งบอกถึงตัวตนเหยียนเสี่ยวในการแข่งขันปรุงโอสถนั่นเอง เหล่าบรรดาผู้อาวุโสที่อยู่ณตอนนี้ มีเพียงไฮโปตงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้ว แต่พวกเจียสิงเทียนกลับมีความตกใจว่าเฮ้ย นั่นมันมีความคล้ายคลึงกับเหยียนเสี่ยวคนที่ได้อันดับหนึ่งของการประลองยุทธ เสี่ยวเหยียนนั้นไม่ท้ายผิดหวังเขาโชว์ skill อีกด้านหนึ่งเปลวไฟที่เคยใช้ ในการ ปรุงโอสถ นะหรือไฟวิเศษที่มีชื่อว่าบัวเขียวแก่นพิภพ ตอนนี้เสี่ยวเหยียนได้เปิดเผยตัวจริงแล้วเขานั้นก็คือ เหยียนเสี่ยวที่เข้าร่วมการประลองการปรุงโอสถ ของจักรวรรดิเจียนมาแล้วได้ที่หนึ่ง เจียซิงเทียน รวมไปถึงพวกเราบรรดาผู้อาวุโสทั้งหมดตอนนี้เกิดอาการตกตะลึง เป็นอย่างมากว่าเหยียนเสี่ยวเสี่ยวเหยียนคือบุคคลคนเดียวกัน รวมไปถึง นาหรานเจียนเอาเองนั้นรู้สึกได้ทันทีว่าเหยียนเสี่ยวเสี่ยวเหยียน เขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ตัวเขานั้นมองพลาดไป เด็กที่มีศักยภาพถึงขนาดนี้เกือบจะได้มาเป็นลูกเขยของตระกูลเขา ถ้าได้เสี่ยวเหยียนมาเป็นลูกเขยอนาคตตระกูลนาวหลานเยียนหลาน นะอนาคตของตระกูลนาวหลานจะรุ่งโรจน์มากขึ้น ตอนนี้เสี่ยวเหยียนได้โชว์ skill ความเหนือชั้น คือการเรียกเปลวเพลิงออกมาแล้วเตรียมตัวประสานเปลวเพลิงทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน เปลวเพลิง ทั้งสองกำลังรวมตัวกันก่อกำเนิดเป็น บัวเพลิงคุชาพิโรธ แต่ก่อนหน้านั้น นาหลานเยียนหลานก็รู้สึกได้ทันทีว่า เหยียนเสี่ยวเสี่ยวเหยียน คือคนคนเดียวกัน คนที่ทำให้นางรู้สึกใจหวั่นไหวคนที่ทำให้นางรู้สึกรัก กลับเป็นคนที่นางเคย เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขาเมื่อสามปีก่อน ตอนนี้นางรู้สึก ทั้ง นับตกใจ ทั้ง งง รวมไปถึง นับตะลึง ว่า นี่มันอะไรกันแต่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหยียนเสี่ยวหรือเสี่ยวเหยียน การประลองครั้งนี้นางต้องชนะเพื่อศักดิ์ศรีของสำนักม่านเมคาในฐานะประมุขน้อย นะหรือประมุขคนต่อไป ตอนนี้ เสี่ยวเหยียนได้ผนึกสร้างบัวเพลิงพุทธาพิโรธได้สำเร็จแล้วเวลาตลอดสามปีที่เขาถูก ตั้งฉายว่า ขยะได้จบลง เปลวเพลิงอันสวยสงดงดงามที่มาพร้อมกับ บัวเพลิงพุทธาพิโรธ ได้อยู่บนมือของเสี่ยวเหยียนแล้วก็พุ่งขึ้นไปหานาหลานเยียนหลาน จะทำการปะทะแต่ก่อนหน้านั้นมันจบไปก่อนนะครับนะ ก็ตามรูปแบบไปอ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับรอบนี้เราไม่ได้ เปิดหน้าแต่เราเล่าแบบเอาจริงเอาจัง นะจ๊ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ขอบคุณครับ